เชียสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน You drink collagen?
No, not yet.
Yeah.
I'll drink it now.
You can put in this one.
Mm-hmm.
ให้พ่อใหญ่เนี่ยดื่มคอลลาเจนเพิ่นแบบว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเฮ็ดงานปวดแข้งปวดขาสิดื่มคอลลาเจนนะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งก่อนมาแล้วมาแล้วเห็นบ่ คอลลาเจนให้พ่อใหญ่กินสิเนี่ยพ่อใหญ่กินยายชมพู่กินแบบปวดแข้งปวดขาเดี๋ยวเอานี่ใส่อีกก่อน เห็นบ่ก่อนจะกินคอลลาเจน ลืมมันแต่โอ้แนวคนกับเอามาลืม มาแล้วมาแล้วบ่นี่แนวคน นี่คอลลาเจนคอลลาเจนกระป๋องหนึ่ง390 บาทเท่านั้นเท่านั้นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียง390 บาท ให้คนแก่คนเฒ่าให้คนชราให้คนสวยเหมือนยายชมพูกินก็ได้ผิวพรรณจะได้สวยเปล่งปังเต่งตึง แล้วก็ร่างกายจะได้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยเจ็บตามข้อตามกระดูกเคล็ดขัดยอก มันก็จะค่อยๆหายไป ดื่มทุกวันเอาผสมอาหารหรือเอาผสมอันน้ำดื่มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใส่เนี่ยเห็นไหมใส่ไปเลยหนึ่งช้อน แล้วก็ของพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ ใส่น้ำผลไม้ใส่น้ำเปล่านี่ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน อย่าลืมนะคะ หนึ่งกระป๋อง390 บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่าลืมนะคะ แล้วก็เอามาผสมอาหารกินได้เลย ผิวจะได้สวยๆด้วยไหมผิวสวยผิวขาวเต่งตึง เห็นไหมหน้าอกอึม <laughs> เลือดใส่ไม่แต่เลยเนี่ยเอาใส่แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ มันละลายง่ายไง มันใส่กับน้ำดื่ม ใส่กาแฟใส่นมใส่ได้หมดทุกอย่างใส่ชา ใส่อาหาร มันไม่ทำให้รสชาติอาหารเสียนะ จะบอกให้เป็นคอลลาเจนผสมอาหารคอลลาเจนผสมอาหารเพื่อสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มา อ่ะอันนี้
Thank you.
เลือดสมันแต่เลยเชียดก่อนเอาเชียส เชียสบิ๊กเอียมา
Cheers. Okay.
เลือดสมันแต่เลยโอ้ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียง390 บาทเท่านั้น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  ซื้อติดบ้านไว้ให้คนแก่ให้คนชราได้ดื่มได้กินได้ผสมอาหารได้ผสมน้ำดื่ม กินทุกวันวันละหนึ่งช้อนตวง ทุกวันวันละหนึ่งช้อนตวงมันก็จะได้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์จะได้ไม่เจ็บปวดเจ็บเมื่อยเจ็บปวดตามข้อตามกระดูกกระเดี่ยวมันก็จะได้ให้หายไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคอลลาเจนเชอร์มานผสมอาหารนะคะ อย่าลืมนะคะ